ไม่มีอะไรคุ้มครองเราได้นะ สิ่งที่คุ้มครองเราได้คือกายคตาสติ อมนุษย์ไม่เบียดเบียน เบียดเบียนเธอไม่ได้ มารเบียดเบียนไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วผิดไม่ได้ คำตรัสของพระองค์อันสมณะ พราหมณ์ เทพ มารพรหม หรือใครๆในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้ ดังนั้นเราไม่ต้องวิ่งหาอะไรมาคุ้มครองตัวเรา มันคุ้มครองไม่ได้จริง ถึงแม้โยมจะวิ่งหาอะไรมาคุ้มครองแต่ใจโยมฟุ้งซ่านเรียบร้อย ก้อนหินก้อนดินคุ้มครองโยมไม่ได้ ไม่มีอะไรคุ้มครองได้ กายคตาสติ พระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้ว อมนุษย์ไม่เบียดเบียน มารทำอันตรายเธอไม่ได้ และเรากำลังได้อะไร ได้อมตะ อมตะแปลว่าความไม่ตาย กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม สิ่งใดที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้ว เป็นหนึ่งไม่มีสอง ถูกต้องแน่นอน ดังนั้นให้เราพยายามฝึกตนเอง ให้ใจเราอยู่กับกายมากๆ นี้คือเหตุปัจจัยของการเข้าถึงความไม่ตาย เพื่อลดภวตัณหา ตัณหาในการสร้างการเกิด จิตมันจะไปสร้างความคิด ความนึกมันจะปรุงพยายามปรุงตลอดเลย ให้มันมาตั้งอยู่ที่กายตัวเดียว